ดีป่าลุง อาทุจาก่อน จะเอ สบายดีป้าลุงเด้อเบิร์ดสุขุสู่คนเนาะ ไว้ ไว้ เสียงอยู่ลูกเบิ่งเต้าน้ำที่ทางป่า เมื่อนี้กะ วาจนา อยากมา อย่าลมบ่ วัฒนามาเล่นน้ำอ้าย อ้ายไอ้ทิดบ่ วัฒนาอยากเบิ่ง ไอ้ทิดเตะบานเห็นบ่ อู้เพลงงานต่อยขึ้นแล้วนี่ อาเจนเดนเดน เห็นบ่ลูก ว้าวไอ้ทิดเตะบานเห็นบ่ ไอ้ทิดเตะบานอยู่ทงหน้าพ่อแม่พี่นะ อู้ อู้ วัฒนาอยากมาเบิ่งเนาะป่าลุงเอ้ย วัฒนาก็ยังโบ นั่นน่ะ แต่ว่าบ่ได้มีไข่มีหยังแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือ เจ็บท้องเจ็บท้องบ่ลูก หลายเจ็บท้องบ่ มื่อนี้บ่ได้ไป เอาเลี้ยวไว้ที่ เมื่อยเด้ คือเมื่อยไว้แท้ น้องหากันมาเบิ่งกะ
ปวดขามาดิ
มันหบแล้วผลเมื่อ
ไปหาหมอนวดเอา
โอ้มีหมอนวดอีก เห็นบ่ โอ้ โอ้ อ้ายทิศมาเตะบานนี่นะ มีแต่หมู เนาะลูกเนาะ อ๋อ เสียงเพลงงานแต่งขึ้นแล้ว เอ้าใช่อ้ายนะ ไอทิศนะ นั่นกับเมื่อบ่เดียว เมื่อบ่เดียว ว้ายน้องอุตส่าห์มาเล่นน้ำเมื่อบ่เฉย คือเมื่อเบิดว่าเนาะ มันหมแล้วผัด เมื่อเดียว ทิศนี้ทิศไปงานดองบ่ไปแรงทิศ
อยู่ที่ใช้
นี่เด้อนี่อยู่เพื่อนใกล้ๆนี่
ใช่นะ
เพื่อนชาวชุนีนะ
ไปว่าสิ
ไอทิศสบายดีนะลูก ตาเอ้หัวไอทิศ
ใช่ไหม ตีดากหักแน่
ห่านไอทิศไอทิศสิตีดากหักว่ะอมน้องนะไหม อมน้องนะไหม
เจม
อมน้องนะไหม
จากแน่อยู่หันแล้ว
อมน้องในกว่า ไอทิศอมน้องยังเลยไอทิศ เนาะ คือไปปะน้องเบิดเลยน้องลงมาเบิ่งนะผัด บ่ลูก ไปงานใด งานดองตุ้ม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  ตุ้ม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  น้องวัฒนากำลังลงมาเบิ่งผัด พากันเมื่อปะเราจะแซว เฮาก็ขึ้นนะเฮาก็ นี่นะ <laughs> ย่างน้ำลัง เฮาก็เร็ว เฮาไปน้ำหลังเขาเฮาก็ เขาไปปะเฮาเฮาก็เมื่อคือกัน บริไกลเด้อพ่อแม่พี่น้องย่างมาพักหัวซื่อๆเนาะ เดี๋ยวสิว่าพาหลานไปทุกที่ บริพาไปทุกที่ได้ แทงขึ้นหน่อยตานี่ เอาลูก แทงขึ้นหน่อยตานี่ โอ้ย กำลัง รัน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  โอ้ย ไปแล้วนี่ โอ้เสียงเพลงมาแล้วไปบ่ชูบ่แรงไปบ่ชู เสียงตู้มาแล้วเสียงตู้มาแล้ว ตึ้งตึ้งตึ้งไปบ่ อีหล่าไปพ่อนบ่ จะตึงตึงจะตึงตึงสิละ พ่อนบ่ พ่อนบ่ เอาอ้ายยาเลยได้ลูก อ้ายเมื่อบ่เลยได้ลูก อ้ายเมื่อบ่แล้ว วัฒนาไปบ่ทันเด้ ขี้ดิน ขี้ดินลูก ขี้ดิน ห่อนห่อนห่อน ใช่เกิ่งเลยลูก ใช่ เกิ่งยังบ่ขึ้น จ๊ะงามปะ
ไปแล้ว
เกิ่งไปแล้ว <laughs> วัฒนางามบ่พุ่นนะ วัฒนางามบ่ วัฒนาคนงามนี่ ตึ๊ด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 เดี๋ยวพ่อนเดี๋ยว ไปพ่อนบ่แรงไปบ่ ไปพ่อนบ่ ตึงตึงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสิล่ะพ่อนบ่ เออตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงเดี๋ยวสารวันเตี่ยลง เตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเลย อ่ะพ่อนพ่อนพ่อนเดี๋ยวไปลุงมึงตึ๊ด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 เออเออหาวแล้วหาวแล้วอ่ะ โอ้ ยังลูก สารวันเตี่ยลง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 เดี๋ยว
ขี้เต็มเลย
เห็ดลูกเห็ดสารวันเตี่ยลงดู โอ้โห มึงไงมึงไงไอ้ตูนกับไอ้ปุ๋ยจุบกันนะ ไอ้ตูนกับไอ้ปุ๋ยจุบกัน เห็นบ่ลูก ฮะ เตี่ยลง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  อะเตี่ยลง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 เนี่ย เห็นบ่เสียงเพลงขึ้นแล้วอะดิตึง ตึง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  ตึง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 ไผ่ ไผ่นี่ ไผ่งามแท้อันนี้ ฮะ ไผ่งามแท้อันนี้ วาดว่างามแท้อันนี้ วาดน้อยว่างามแท้อันนี้ ใช่ดอก ใช่ ย่านหยัง ย่านหยังลูกโอ้เกียน เสียงเกียนห้องอีหละได้ยินบ่ลูก เห็นบ่เดี๋ยวไพ่นี่มันก็หุง ใช่แมวนะใช่แมวนะ แมว อยู่ใช่ อยู่ใช่อยู่ใช่ อยู่ใช่แมวนะ ฮะ ขอยังขอยัง อีหล่าขอยัง ฮะ ขอยัง <laughs> ขอเกิ่งขอเข่าขอแกง ขอแหวนวงแดง มาแขนคอน้องวาดแน่ ดึงดึงดึง ไผ่งามแท้ เห็นดู ห้องดูห้องห้องดู ห้องดูห้องดูค่ะ ดอยดิดอยดิดอยดิดอยเด้อ จ้าเอ๋ งามบ่งามบ่วาดงามบ่วาดงามบ่ ใช้เกียนเด้ลูกใช้เกียนเด้ ใช้เกียนเด้ ฮะ อยากได้ยัง อุ้ยถ้วยขี้ ขี้ปุ้ยขี้ปุ้ย บ่เล่นได้บ่เล่นเปื้อนได้ถ้วยนะ มันเปื้อนมันเปื้อน ไปเบิ่งเกี้ยนผู้น่ะเกี้ยนน่ะเห็นบ่ เห็นบ่น่ะเห็นบ่ พุ่นพุ่นเทิงเทิงผู้อยู่เทิงผู้ ฮะอยากกินน้ำโอ้ หลานอยากกินน้ำ เบิ่งอาใส่กิน มาดู มา มาเฮามาเฮา มาเฮามาเฮา มาเฮาเออ มาเฮามาหอน พอแล้วบ่ลูก ไปพรบ่พรบ่ พรบ่ เช้า <laughs> เช้าเช้า พอบ่ลูกพอบ่พอแล้วเนาะบ่ตึก
กงกะกงกะ
เกิ้งกะเกิ้งกะอยู่ใส่เกิ้งกะนะ
กง
หืม บ่ได้ได้ได้ฮะ เกิ้งกะเกิ้งกะเกิ้งกะ เกิ้งไอ้เกิ้งขอเข่าขอแกง ขอเว้นวงแดงอ่ะถือ ถือ ถือเด้อจับเด้อ จุ๊บจุ๊บมาอ่าถือเองบัดนี้
นำแดง
จี วัน วัน ที่
ตั้งตัวอย่างตาตู
วัน two three four ไปเลยนับ
ยังไม่วันกินเนี่ยนะยังกิน
คืออะไร คืออะไรผูมันหุงเลยเห็นว่าไฟนะมันหุงเลย ไฟแสงอาทิตย์หุงแล้วตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงแล้ว ไฟอันนี้ ไฟนี่ ไฟนี่แม่นว่าวาสนานี่ ใช้เกียร์นะใช้เกียร์นะลูก ใช้เกียร์นะ อีหลาอีกได้ยัง อีหลาอีกได้ยังเห็นบ่ยังวันมันตอมเขาอีก อีหลาพอกินเขา เห็นบ่
มันลุย
อู้ยะ ย่านบ่
ลุย
เฮ้ย
มาเองได้
เออไล่มัน ไล่เร็ว เย้ อ่ะเย้เย้ นี่เห็นบ่นี่ตาอาเป็นยังนี่ ตาว่าละตาอาเป็นยังแดงๆ ฮะ ไปว่าไปเต้นวงวะเต้นวงบ่ ฮะน่าเกลียด เนาะเนาะเนาะมึงแน่มันแลนี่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  นี่นี่ เห็นบ่อีหลาเห็นบ่ นี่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 ทั้งหัวนี่ นี่ เห็นบ่ วาย โดดลงมาโดดลงมาโดดลงมา โดดลงมาชับฟ้านี่ ฮะ เพื่อนอามืดแท้อันนี้ เนาะเพื่อนอาบ่มีดอกไฟนี่มืดเด้อันนี้ ย่านดี ย่านดี มืดเตะ มืดเตะอันนี้ บ่รู้ มืดดี มืดดี เฮ้ย จูจ้า จู จ้า เมียงลูกเมียงเมียง อะจับจับจับดิ จับจับจับยังบ่มีแหงบันไดได้ อันนี้ดานน้อยค่อยนี้ มาตีอาหยังนี่ เกี้ยน เกี้ยนไปเร็วบ่ดอกไปใส่ไปทางใด เกี้ยนไปทางใดดอก ใจแพงแพงแพง ใช่ลูก ใส่ใส่ใส่ ไปใส่ ไปใส่ ใส่ใส่ โอเค จ้าป้าลุงเอ้ย หลานข่อยเมื่อยแล้วได้ อันนี้ คลิปนี้เฮาก็สิไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเจ้า ไปแล้วเด้ออาใจแล้ว จำบายดี ป้าลุง ไปแล้วเอาไปแล้วก่อนเด้อ ไปแล้วเด้อ บายบายอ่ะบาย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 สบายดี บายบาย อ่ะบายบาย อ่ะบายบาย